จ้า มื้อนี้ตะเตรียมอาหารสิไปทำบุญพรุ่งนี้ เป็นสารทไทย เป็นข้าวสากค่ะ จะเอาสิใส่ห่อข้าวน้อยค่ะ ม่วนนี้ก็ใส่บาตรนำค่ะ ปิ้งปลาดุกกับปิ้งเนื้อค่ะนี่ หันมาทางพี้มาเบิ่ง อันนี้คือห่อข้าวน้อยค่ะนี่ นี่สั่งเพิ่นเฮ็ดมาเรียบร้อยแล้วค่ะนี่ ผลหมากรากไม้มีทุกอย่างค่ะ ยังตำบักหุ่งบ่ทันได้เฮ็ดเนาะค่ะ มีทั้งปิ้งปลา ปิ้งเนื้อค่ะ บักพร้าวอ่อน ขนม เดี๋ยวเอามาให้เทื่อหนึ่งค่ะ ข้าวต้มขนมนี่เป็นส่วนหนึ่งแล้วค่ะเด้อ บักสีดา บักแตง บักเขือ บักม่วงค่ะ มะพร้าวค่ะ ผลไม้ก็มีองุ่นกับลองกองค่ะ ปิ้งปลาก็มี ปิ้งเนื้อก็มีค่ะ อันนี้เป็นห่อข้าวน้อย เอาไปกินทานนำบรรพบุรุษของเฮาเนาะค่ะเนาะ นำพ่อนำแม่เฮา มื้ออื่น ตอนนี้ยายแหน๋วคนสวยจัดเตรียมอยู่ค่ะ นี่เป็นบักพร้าว ม่วนนี้มะพร้าวที่ผ่าไว้นี่สิเฮ็ดขนมค่ะ เป็นขนมหวาน ไปทำบุญพรุ่งนี้เช้าค่ะ โอเคเนาะค่ะ กำลังตัดเตรียมค่ะเนาะ อาหารการกินกะมื้ออื่นพุ้นล่ะค่ะ สิถ่ายคลิปให้เบิ่งอีกเทื่อหนึ่งเนาะค่ะเนาะ จ้า สวัสดีจ้า